เราจะมาดูขาไก่กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นขาไก่พวงมาลัยค่ะ ของมิตซู มิตซู แอล สองร้อย ไซโคนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยค่ะ อันนี้จะเป็น คือจะเก็บไว้นานนะคะ เพราะว่าเอาไปเก็บไว้กับลูก ลูกหมากคันชักค่ะ ลูกหมากคันชักตัวกลาง ซึ่งก็เลยทำให้ไม่ได้หยิบขายนะคะ ลืมไปเลยไม่ได้ดูเลย หยิบพอขายหมดก็สั่งตัวใหม่ตัวใหม่เข้ามานะคะ ก็หยิบขายตัวใหม่ ตัวนี้ก็เลยลืมเลยนะคะ นี่เขาก็ยังอยู่ในซองนะคะ ปกติเลยนะคะ ยังไม่มีการแกะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวแกะซองออกมารีวิวเลยนะคะ ก็จะมีปิ้นล็อกนะคะ ปิ้นล็อกลูกหมาก ให้หนึ่งตัวค่ะ ก็ไม่มีร่องรอยใดๆนะคะ เพราะว่าเขาก็อยู่ในซองของเขาปกติแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นมิตซูนะคะ มิตซูไซโคน แอล สองร้อย นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวตัวดีเซลให้ดูนะคะ แต่ว่านี่เป็นเบนซินนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดูค่ะ ว่าต่างกันยังไงนะคะ